เปิดวาร์ปหวานใจตั้มเดอะสตาร์สวยน่ารักจากแฟนคลับสู่แฟนคลับ คนนี้รักจริงหวังแต่งแน่นอนสำหรับความรักของนักร้องเสียงดีตั้มวราวุธโพยิ้มหนุ่มผู้แจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเก้าที่เมื่อไม่นานมานี้ได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวกิฟต์ออกสื่อเป็นครั้งแรกเมื่อต้นปีพร้อมเปิดใจในรายการ Club Friday Show ว่าแฟนคนนี้เริ่มมาจากที่เป็นแฟนคลับกันมาก่อนจากนั้นก็เป็นคนที่ผลักดันให้เข้าไปประกวดเดอะสตาร์จนคว้าแชมป์ปีเก้าแถมยังบอกอีกว่าได้มีโอกาสเจอครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วด้วยครอบครัวเขาน่ารักครอบครัวเขาแมนมากเลยนะครับบอกว่าจ้างหนึ่งล้านยังไม่ต้องแต่งก็ได้นะมีลูกให้ก่อนได้ไหมล่าสุดตอกย้ำความหวานด้วยคลิปน่ารักน่ารักจากหนุ่มตั้มที่โดนแฟนสาวแย่งกินไข่ดาวไปทั้งลูกทำเอาเจ้าตัวต้องเอ่ยปากบอกว่าตรูที่ชอบกินไข่ดาวไม่สุกเป็นชีวิตจิตใจแต่แค่เจาะก็ใจสลายแล้วแม่งเอาไปทั้งลูกขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ